สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมดีดี้วันนี้ นี่ครับผมไอเทมลับอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ออกกำลังกายเล่นเวทหรือคนที่ทำงานมาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อครับผมตัวนี้ครับผมเป็นเครื่องนวดแบบพกพานะผมตัวนี้ unbox กันเลยนี่นะครับผมชาร์จแบตใช้ได้นานนะผม มี ระดับหก speed ด้วยกันนะผมเครื่องนวดพกพาตัวนี้นะผมใช้สะดวกใช้งานง่ายนะผมตัวนี้หัวกลมนะผมตัวนี้เอาไว้ใช้ นวดคลายกล้ามเนื้อทั่วตัวนะผมนี่ผมตัวนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าผมเล่นเวทหนักออกกำลังกายหนักเสร็จแล้วก็กล้ามเนื้อจะตึงๆนะผมใช้ตัวนี้นวดเลยนะครับ ครับส่วนมาหัวตัวนี้เป็นหัวแบนหัวบัวเขาเรียกหัวฝักบัวตัวนี้เอาไว้นวดแถวๆช่วงสะพานคอช่วงบ่าช่วงไหล่ครับตัวนี้ใช้ได้ดีครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้ผมจะเป็น จะเป็นหัวแยกแบบนี้ผมเอาไว้นวดแถวกระดูกสันหลังครับตัวนี้ คลายกล้ามเนื้อด้านหลังกระดูกสันหลังได้ดีมากครับตัวนี้ตรงจุดเลยครับ อ่า ต่อมาจะเป็นตัวนี้ผมอ่าใครที่ชอบนวดฝ่าเท้าฝ่ามือตัวนี้นะผมจะเป็นกดจุดได้ดีเหมือนเราใช้มือนวดเล็บนวดเลยครับตัวนี้โอเคมากเลยเฮ้ยชาร์จแบตทีนึงก็อยู่ได้นานนะเพื่อนก็คือนวดเสร็จกันไปเลยนะผมตัวนี้แล้วก็จะแถมสายชาร์จเป็นหัวไทซีแล้วผม แถมสายชาร์จเป็นหัวไทซีมาเลยผมเพื่อนๆ แล้วก็จะแถมคู่มือมาให้ส่วนใหญ่ คนเราก็ชอบอ่านกันอยู่นะครับผม อ่าตัววิธีครับผม และวิธีใช้เครื่องนวดตัวนี้ครับผมนี่ผมสั่งสีเขียวมาผมชอบสีเขียวนะครับแล้วก็มีแคปสีทองด้วยตัวนี้สวยดูครับเพื่อนๆ ปั๊บปั๊บอ่าครับผมเวลาใช้ให้เรากดค้างนะผม อ่าเครื่องเครื่องก็จะทำงานละ อ่าถ้าเรากด speed ก็ให้กดนี้ปุ๊บเห็นไหมเพื่อนไฟชนะไฟสถานะบอกสัญญาณ สีฟ้าเนี่ยเพื่อนอ่าในระดับสามระดับสี่ระดับห้าระดับหกโอเคแล้วเวลาปิดนะเพื่อนๆแค่นี้อ่า ถ้าเราจะชาร์จนะเพื่อนๆให้เราเสียบ Type C ลงที่ตูดนี้เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบกับ ที่ชาร์จแบตมือถือก็ได้นะครับเป็นหัวเสียบ ยู เอส บี ครับผมเพื่อนๆ อ่า วิธีใส่วิธีถอดหัวนวดนะเพื่อนๆให้เราเอาใส่อย่างนี้นะครับผมกดเข้าไปลึกๆครับผมอ่าโอเค มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เพื่อนๆคือเป็นการรอบเดินเบานะเพื่อนๆเป็นรอบเดินเบาแต่ถ้าเรากดลงไปเมื่อไหร่แล้วมันจะสั่น สั่นแรงกว่าเดิมขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ นี่เพื่อนๆ ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับผมใครที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อสามารถใช้ได้เลยครับบนนี้ อ่า เห็นไหมเพื่อนโอ้สุดยอดเลยเพื่อนผมชอบมากเลย โหแบบสนั่นสนั่น วันนี้เพื่อนๆอ่า เพื่อนๆฟังเสียงนะครับ เวลาเปลี่ยนหัวครับก็แค่ดึงออก จับตรงนี้นะเพื่อนจับตรงนี้นะครับ ดึงออกอย่างนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนหัวได้เลยครับเพื่อนๆอ่าแล้วกดเข้าไปนี่เพื่อนง่ายๆครับผมพกพาสะดวกพกพาไปไหนก็ได้พกพาเดินทางก็ได้เพื่อนโอเค ยังไงวันนี้ดีดี้ก็ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม